ก่อนปีใหม่แล้วเอามือถือไปใช้กันซื้อไปฟงไปฝากก็ได้นะคะ เพราะราคางบน้อยที่หน้าจอใหญ่กล้องถ่ายรูปดีรุ่นนี้ขายดีมากออกดีแบบสุดๆเลยนะคะ Oppo A3s และรุ่นนี้ลงปุ๊บออกหมดเกลี้ยงให้ดีให้ไวและก็ให้ทันด้วยค่ะ A3s หน้าจอใหญ่ 6.2 นิ้วนะคะ ดูหนังฟังเพลงโหลดแอปเพิ่มเติมได้ปกติเลยตัวนี้ ราคาย่อมเยาค่ะ 990 บาทจ้า ใช่แล้ว 990 เท่านั้นค่ะ A3s นะคะแรม 2 ROM 16 นะคะ เหลือไม่กี่เครื่องแล้วก่อนปีใหม่เอาไปใช้กันค่ะ พร้อมส่งค่ะ และลูกค้าหลายท่านถามนะคะ มีปลายทางไหม ทางร้านก็คือเก็บปลายทางได้หมดเลยนะคะกล้องถ่ายรูปดีไหม ดูหนังฟังเพลงโหลดแอปเพิ่มเติมใส่ซิมอะไรก็ได้ ใช้งานได้ปกติไปเลย เอาไปเลยจ้า 990 จ้า